สวัสดีค่ะ คลิปนี้ <laughs> มาอัปเดต โป้ยเซียนจิ๋ว โป้ยโป้ยเซียนจิ๋วที่รุ่นนี้ปลูกขยายพันธุ์ก่อนที่จะไปออสเตรเลีย ผ่านมาปีกว่า ปลูกขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลย มาชมความ ความงามของเขาค่ะ นี่เลย ออกดอกตลอดปีแบบนี้เลยนะคะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลย แล้วก็ ที่รุ่นนี้ ปลูกขยายพันธุ์จากกิ่งเล็กๆแค่กิ่งเดียวนะคะ อันนี้เขาวางในในที่ร่ม เพิ่งจะยกมาในแดด มามาให้เขารับแดดเขาชอบแดดนะคะโป้ยเซียนจิ๋วรับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งยิ่งได้แดดเยอะ ยิ่งออกดอกดีค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็เริ่มออกดอกหลังจากที่ยกออกมาจาก จากใต้ร่ม ติดหมดนะคะ ติดหมดเลยที่ ที่ปลูกขยายพันธุ์ตอนนั้นแค่ตัดกิ่งออกไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัดกิ่งเล็กๆตัดกิ่งเล็กๆประมาณนี้ค่ะ จะจะตัดกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่ารุ่นนี้ก็ตัดกิ่งเล็ก เขาก็ พอตัดออกมา ที่ที่จะจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าตัดออกมาแล้วก็เอาทิชชู่เช็ด เช็ดยางเขาออกยางสีขาวๆนะคะ จะชำจะปักลงดินเลย ที่ที่เตรียมดินไว้ในกระถางนะคะหรือว่าจะปล่อยไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มา มาชำหรือจะทิ้งไว้ข้ามคืนหรือมาชำติดหมดค่ะรุ่นนี้ทดลองมาหมดแล้ว แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำ ถ้าให้น้ำเยอะจะไม่ออกดอกแล้วก็บางทีอาจจะเน่า อาทิตย์หนึ่งรดน้ำสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแต่ว่า ไม่ไม่ไม่ได้รดเยอะนะคะ แล้วก็ชอบแดดแดดเต็มวันเลยค่ะเพื่อนๆคะยิ่งแดดเต็มวัน ยิ่งออกดอกดี ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเลยค่ะรุ่นนี้ให้เป็นปุ๋ยคอกนะคะแล้วดินปลูกตอนที่ปลูกรุ่นนี้ ผสมกากมะพร้าวสับ ให้เขาด้วยนะ <laughs> แต่ก็แต่ก็ติดแล้วก็งาม งามดี อย่างที่เห็นโป้ยเซียนจิ๋วเป็นไม้ประดับมงคลโบราณที่นิยมปลูก มีหลายสีปัจจุบันมีหลายสี ให้เลือก เคล็ดลับของเขาก็คือ วางกระถางให้รับแดดเต็มวันเขาก็จะออกดอก สวยงาม ให้ได้ชื่นชมตลอดปีตลอดชาติเลยค่ะ โป้ยเซียนจิ๋ว สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิว การปลูกขยายพันธุ์โป้ยเซียนจิ๋ว ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ